สตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ Selamat datang Welcome to สตูล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าข่าวชาวบ้านทางจานซ่อม IPM TV สตูลแชนแนล สำหรับวันนี้ดิฉัน patteyaporn malinee นะคะ รับหน้าที่เล่าข่าวค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรามีอะไรบ้างที่ว่าน่าสนใจสำหรับในช่วงแรกของรายการนะคะ เดี๋ยวเรามาแลกกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้ปัญหาภัยแล้งบางคนบอกว่า เอ๊ะก็ฝนตกมาตั้งหลายวันแล้วทำไมถึงยังมีปัญหาในเรื่องของภัยแล้งกันเลยนะคะ มีอยู่พื้นที่ที่ว่าฝนยังไม่ตกเลยค่ะท่านผู้ชมโดยเฉพาะที่อำเภอละงูนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปพื้นที่ที่เกาะค่ะของสามหมู่ด้วยกันของตำบลเกาะสาหร่ายหมู่ที่ 1หมู่ที่ 2และหมู่ที่ 3นะคะ ไปแลกกันค่ะว่าข้อแก้ปัญหาในเรื่องของการนะคะ แก้ปัญหาภัยแล้งบนเกาะอย่างไรนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอาหารการกินค่ะนะคะใครที่ว่าไปที่ท่าเรือตำมะลังก็จะได้เห็นแล้วก็อาจจะได้กลิ่นด้วยค่ะ กลิ่นหอมๆโชยมานะคะของไก่ย่างกะทิทรงเครื่องของนะคะกะกุตมนะคะ เดี๋ยวเราจะนะคะพาไปชิมไก่ย่างร่อยๆกันดีว่านะคะ ที่ตำมะลังค่ะ ราคาไม้ละ 5 บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าที่เรานำเสนอเพราะว่านี่เป็นสูตรพิเศษมาตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะขายตั้ง20 กว่าปีแล้วนะคะอ่ะไปแลกกันค่ะ แล้วก็ในเรื่องของอาหารแพะสูตรพิเศษนะคะ บางคนก็บอกว่าเลี้ยงแพะแสนจะง่ายนะคะ ปล่อยมันไปให้มันไปกินผักกินหญ้านะคะ ตามแถวข้างทางนะคะหรือว่าในสวนยางสวนปาล์มก็แล้วแต่ค่ะนะคะ พอเอ็มแล้วก็ไปต้อนรับมา แต่ว่าคนคนนี้เขาไม่ได้คิดแค่นั้นค่ะ เพราะว่าการที่ว่าจะเลี้ยงแพะให้ได้มีประสิทธิภาพมีความแข็งแรงปราศจากโรคนะคะ เนื้อก็ประมาณว่าแน่นนะคะ ในเรื่องของสุขภาพที่ดีของแพะค่ะ ก็ต้องมีอาหารเสริมสูตรพิเศษด้วย ใครได้สนใจนะคะว่าอาหารแพะสูตรพิเศษนี้คืออะไรค่ะทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็ทำได้แบบง่ายๆด้วยนะคะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดตามได้เลยว่าทำได้อย่างไรค่ะอาหารแพะสูตรพิเศษนะคะ แล้วก็ในเรื่องของบรรยากาศ ชิวๆบางคนนี่นะคะเวลาว่างๆปุ๊บจะทำอะไรล่ะแหล่นั่งฟังเพลงปั่นจักรยานออกกำลังกายก็แล้วแต่นะคะแต่ว่ามีกลุ่มกลุ่มนึงบอกว่าใจลองว่างนี่ด้วยการตกปลานะคะถ้าหมอได้พ้นไม้ได้ค่ะพอตกทีไรก็ได้ปลาทุกทีเลยแต่ว่าได้มากหรือว่าได้น้อยนะคะก็พาไปที่อุทยานนกน้ำก็แล้วกันค่ะแค่เท่านี้ที่ตำบลฉลุงค่ะไปเล่นะคะพาบรรยากาศชิลๆสบายๆของคนแก่ๆเดี๋ยวว่าว่างๆแล้วก็มานั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งค่ะแถวๆกับนะคะอยู่ริมตลิ่งเทนะคะก็เรียกว่านกน้ำนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเลยภาพบรรยากาศเรื่องราวทั้งหมดของรายการในช่วงเวลาของเราข่าวชาวบ้านค่ะ มาแลแนวเรื่องของการแก้ปัญหาภัยแล้งบนเกาะกันค่ะนะคะก็มีการขุดสระสำหรับแก้ปัญหาภัยแล้งบนเกาะกันด้วยถ้าว่าพูดถึงปัญหาภัยแล้งถึงแม้ว่าตอนนี้สตูลบ้านเรามีฝนตกลงมาบ้างแล้วแต่ว่าในพื้นที่นั้นนะคะก็แทบจะไม่มีฝนตกลงมาเลยหลายพื้นที่ในจังหวัดสตูลบ้านเราโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอละงูนะคะตอนนี้ภัยแล้งยังคงคุกคามค่ะส่วนบนเกาะก็เช่นกันนะคะวันก่อนทีมงานสตูลแชนแนลของเราก็ได้มีโอกาสลงไปพื้นที่หมู่ได้ซองบ้านบากันใหญ่ตำบลเกาะซาหร่ายอำเภอเมืองสตูลค่ะก็ได้พูดคุยกับชาวบ้านแถบนั้นนะคะก็บอกว่าในเมืองนั้นฝนตกทุกวันยิ่งในช่วงงานกาชาดแต่ว่าสำหรับเกาะแห่งนี้ยังไม่มีฝนตกลงมาเลยนะคะนายเจอาลีซันโดชาวบ้านในพื้นที่ก็นะคะพาทีมงานของเราค่ะขับรถเที่ยวรอบเกาะและก็ไปพบกับสระน้ำขนาดใหญ่เนื้อที่50ไร่นะคะในพื้นที่หมู่ได้3บ้านตันดงกลิ้งตำบลเกาะซาหร่ายนะคะก็พบว่าน้ำในสระนั้นสีเขียวมากแล้วก็มีความสวยด้วยนะคะบางลี่บอกว่าสระแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อที่จะบรรเทาทุกข์ในช่วงภัยแล้งแต่ว่าเมื่อเราได้ชิมน้ำในสระกลับกลายเป็นน้ำเค็มค่ะบางลี่บอกว่าต้องรอในช่วงฤดูฝนก็จะได้รับน้ำฝนถ้าว่า น้ำฝนตกลงมามากน้ำในสระก็จะกลายเป็นน้ำจืดได้นะคะก็ต้องรอฝนค่ะที่ว่าจะตกลงมาก่อน แต่ว่าตอนนี้นะคะชาวบ้านก็ยังไม่สามารถนำน้ำในสระไปใช้ได้ค่ะเพราะว่ายังคงเป็นน้ำเค็มอยู่นะคะซึ่งถ้าน้ำในสระนี้ใช้ได้ก็สามารถนำไปทำเป็นประปาหมู่บ้านใช้ได้ทั้ง3หมู่บ้านในเกาะนี้ค่ะหมู่ที่1หมู่ที่2แล้วก็หมู่ที่3นะคะแล้วก็สามารถช่วยในเรื่องของภัยแล้งปีต่อไปได้ด้วยนะคะ นั่นก็เป็นนะคะการแก้ปัญหาแต่ถือว่านะคะแก้ปัญหาได้แล้วไม่ก็ต้องบอกว่ายังค่ะถึงแม้ว่าจะมีสระน้ำขนาดใหญ่พื้นที่50กว่าไร่แบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าน้ำทั้งหมดนั้นเป็นน้ำจืดนะคะโอ้โหเป็นอะไรถือว่าเกาะแห่งนั้นเหมือนเกาะสวรรค์เลยทีเดียวค่ะเพราะว่านะคะมีน้ำท่าที่อุดมสมบูรณ์ค่ะนะคะมากมายมหาศาลขนาดนั้นค่ะก็อยู่ได้ตลอดทั้งปีแต่ว่านั่นแหละเรื่องราวก็คือว่าน้ำในนะคะ ในแอ่งน้ำตรงนั้นเป็นน้ำเค็มค่ะนี่แหละเป็นอะไรที่ว่าน่าเสียดายก็ต้องรอฝนกันต่อไปแล้วให้ฝนตกลงมาเพื่อที่จะเปลี่ยนน้ำตรงนั้นให้เป็นน้ำจืดแล้วก็ทำเป็นประปาหมู่บ้านต่อไปอันนี้ก็ต้องพึ่งในเรื่องของธรรมชาติในเรื่องของฝนฝ่านะคะนั่นก็เป็นการแก้ปัญหาโดยการขุดสระค่ะในบนเกาะถึงหมู่ที่1หมู่ที่2หมู่ที่3ของตำบลเกาะสาหร่ายอำเภอเมืองสตูลของเรานี่เองนะคะไปเดินเรื่องต่อไปค่ะนะคะพาไปชิมไก่ย่างกันดีว่านะคะมีหลายสูตรเลือกเกินนะคะ แรงดึงไก่ย่างรู้สึกเลยนะคะว่าทองรองจอกจอกจอกขึ้นมาทันทีเลยค่ะอยากกินอย่างแรงเลยเวลาเห็นภาพนี้นะคะไก่ย่างกะทิทรงเครื่องค่ะนะคะไม่ไกลไม่ไกลอยู่ที่แถวท่าเรือตำมะลังนั่นเองค่ะเป็นสูตรดั้งเดิมด้วยนะคะอร่อยด้วยค่ะติดตามเรื่องนี้ได้เลยค่ะ มาแลในเรื่องของอาหารการกินนะคะตรงไหนถือว่ามีของร้อยๆค่ะทีมงานของเราก็ไม่พลาดอยู่แล้วนะคะไปกันนะคะเที่ยวเรื่องราวของไก่ย่างกะทิทรงเครื่องกันแล้วนะคะเรื่องของในการกินเป็นสูตรถือว่าได้มาจากการตกทอดตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะถ้าว่าใครได้ก็ถือว่าโชคดีไปกลายเป็นอาชีพไปนะคะมีรายได้แล้วก็ร่ำรวยขึ้นมาค่ะเพราะว่าสามารถให้นำไปต่อยอดได้อย่างสูตรอาหารนั้นนะคะได้ไปแล้วก็สามารถเปิดร้านขายได้แบบสบายๆนะคะมีอยู่สูตรนึงค่ะวันนี้ที่เรานำเสนอสูตรไก่ย่างรสเด็ดที่ว่าทำกันมานานแล้วนะคะขายกันบริเวณท่าเรือข้ามฟากของตำมะลังค่ะขายทุกวันนะคะในตอนเวลาหัวเช้า9โมงเช้าร้านก็จะเปิดแล้วก็มีการย่างไก่ขายกันแล้วนะคะโดยไก่นั้นก็จะมักขมิ้นไว้ก่อนค่ะแล้วก็นำไปย่างพอว่าย่างสุกก็นำไปคลุกเคล้ากับเครื่องแกงนี่ก็เป็นสูตรเฉพาะของร้านนะคะ นางกูต้มลงกูนั่นเจ้าของร้านบอกว่าร้านจะเปิดขายแต่เช้าเลยนะคะแต่ละวันนั้นก็ขายหลายอย่างค่ะแต่ว่าไก่ย่างนั้นก็เป็นสูตรพิเศษนะคะเป็นสูตรดั้งเดิมของชาวตะมะลัง ในแต่ละวันจะขายวันละ 5-6 โลไก่ย่างนั้นจะขายไม้ละ5 บาทสาเหตุที่ขายไม้ละ5 บาทนั้นเพราะว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่ว่าไม่ดีถ้าว่าขายแพงคนที่มีเงินน้อยก็เสือกินไม่ได้นะคะอย่างเมื่อก่อนก็ขายเป็นชิ้นเสียบไม้ขายไม้ละ 25-30 บาทซึ่งเมื่อคนมีเงินไม่ถึงก็ไม่สามารถเสือกินได้โดยเฉพาะเด็กๆก็เลยหันมาขายไม้ละ5 บาทนะคะและลูกค้าก็จะมีนะคะมีทั้งคนที่ทำงานประมงและคนที่ข้ามฟากตรงท่าเรือไปตำมะลังแวะเซอร์ไก่ย่างของกากุตมนะคะเด็กก็สามารถที่จะกินได้เพราะว่า รสชาติไม่เผ็ดจะมีความหอมแล้วก็ได้กลิ่นของเครื่องแกงและพริกไทยนิดๆด้วยนะคะ กากุตมก็บอกว่าขายมาก็ประมาณ24 ปีแล้วค่ะโอ้โหนานมากแล้วนะคะจะขายหลายอย่างทั้งไก่ย่างข้าวแกงขนมจีนและกล้วยทอดเพื่อมีทางเลือกให้กับลูกค้าเดินเข้ามาในร้านด้วยนะคะทีมงานของเราก็ไม่รอช้าลองชิมเลยนะคะไก่ย่างของแกร้อยจริงๆค่ะแกบอกว่าน้ำราดของแกนั้นเป็นพริกแกงเถวตำเองตำละเอียดเลยนะคะใส่มะเขือเทศลงตำด้วยเราเจนว่า พริกน้ำแกงรสเด็ดที่แกราดลงเนื้อไก่นั้นนะคะร้อยอย่างแรงค่ะเนื้อไก่จะหอมพริกไทยกับขมิ้นส่วนน้ำจิ้มหรือว่าน้ำแกงเทียวรัดบนเนื้อไก่นั้นก็มีสีสันสวยงามหอมรสชาติหวานน้ำเค็มเผ็ดเรียกว่ากินไก่ย่างราดเครื่องแบบนี้มาไล่แห้งแล้วแต่ว่าของแกนั้นร้อยมากนะคะ แกบอกว่าแกใส่หัวกะทิผัดกับน้ำแกงด้วยยิ่งทำให้ไก่มีรสชาติหวานหอมยิ่งขึ้นค่ะใครเธอลงไปตำมะลังก็แวะเสิร์ฟได้นะคะมีเพียง5บาทก็สามารถอร่อยได้ค่ะซึ่งไก่ไม้ละ5บาทตัวนี้ก็5อย่างเต็มที่แล้วแต่ว่าทีนี้ยังคงมีให้เสิร์ฟแล้วก็ชิมกันได้เลยนะคะไก่ย่างกะทิทรงเครื่องเทตำมะลังนั่นเองค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวห้านการกินนะคะของสูตรพิเศษไก่ย่างค่ะไม่รู้เหมือนกันว่ากี่ดาวได้ที่ไหนอร่อยจังหู้นะคะไก่ย่างกะทิทรงเครื่องค่ะเป็นสูตรตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะก็ทำกันมาค่ายกันมา20 กว่าปีแล้วค่ะเลี้ยงโลกเลี้ยงล้านจัวเติบไงเรียนสูงๆกันไปแล้วนะสำหรับเจ้านี้นะคะไก่ย่างกะทิทรงเครื่องนะคะใครเดี๋ยวอยากชิมความอร่อยพันนี้มี5บาทค่ะเสิร์ฟกินได้เลยเพราะว่าตอนนี้หาได้ยากแล้วว่าจะเสิร์ฟไก่ที่ไหนได้5บาททีนี้ยังคงมีแล้วก็มีความอร่อยด้วยนะคะไก่ย่างกะทิทรงเครื่องเจ้าอร่อยค่ะก็โยเทนะคะท่าเรือตำมะลังนั่นเองค่ะนะคะไปเถอะเรื่องต่อไปนี่เป็นเรื่องของอาหารเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ของคนนะคะของแพะค่ะแบะนะคะเป็นเรื่องราวของอาหารสูตรพิเศษของแพะนะคะใครที่ว่าคอยติดตามว่าเอ๊ะมันคืออะไรอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปเทพื้นที่แห่งนี้ค่ะไปเล่นะคะลุงคนนึงเขาได้คิดสูตรพิเศษของอาหารแพะซึ่งก็ได้ผลดีด้วยค่ะติดตามเรื่องนี้ได้เลยค่ะ ไปแล่ในเรื่องราวของอาหารแพะสูตรพิเศษนะคะจะพิเศษอย่างไรก็ลองแล่นะคะซึ่งการเลี้ยงแพะในปัจจุบันนี้มีการพัฒนาไปอย่างมากแล้วค่ะเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าเป็นการเลี้ยงแบบปล่อยนะคะเลี้ยงเล่นๆปล่อยให้แพะหากินเองตามธรรมชาติกินหญ้าข้างทางบ้างกินในสวนยางพาราบ้างสวนปาล์มบ้างแล้วแต่จะปล่อยค่ะทำให้ผลผลิตของแพะนั้นออกมาอย่างไม่มีคุณภาพตอนนี้ทางปศุสัตว์จังหวัดเองก็เข้ามามีบทบาทนะคะจัดอบรมเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะกลุ่มต่างๆให้ความรู้ใครที่เลี้ยงน้อยๆก็ให้มีการรวมกลุ่มกันสร้างความเป็นปึกแผ่นส่งเสริมในหลายๆเรื่องเพื่อให้เกษตรกรสามารถผลิตแพะที่มีคุณภาพและก็ได้มาตรฐานนะคะ ทีมงานสตูลแชนแนลของเราค่ะมีโอกาสไปทำข้าวในพื้นที่อำเภอละงูก็เห็นว่ามีลุงคนหนึ่งใช้กากมะพร้าวผสมกับกากถั่วเหลืองเกลือและก็หั่นก้อนสำเร็จนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เอาไม้แผ่กินเป็นอาหารเสริมค่ะ นายกฤติพลงะสงบอายุ60 ปีแล้วนะคะอยู่บ้านเลขที่290หมู่ที่4ตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะ เห็นแกกำลังทำอาหารเสริมให้กับแพะที่เลี้ยงไว้เราเข้าไปสอบถามค่ะนะคะก็ทราบว่าตอนนี้แกมีแพะอยู่ 60-80 ตัวนะคะ เป็นแพะลูกผสมเนื้อแล้วก็แพะนมผสมพันธุ์บ่อนะคะ แกบอกว่าตอนนี้จะปล่อยแพะไปให้กินหญ้าค่ะ เพราะว่าช่วงวันเย็นๆแพะจะกินเสร็จแล้วก็จะให้อาหารเสริม เป็นการผสมเข้ากันนะคะของกากมะพร้าวกากถั่วเหลือง ซึ่งกากถั่วเหลืองนั้นจะมีโปรตีนสูงอยู่แล้ว จากนั้นก็มาผสมกับอาหารก้อนสำเร็จรูป เกลือคลุกให้เข้ากันให้แพะกิน ตัวไหนกินอิ่มแล้วก็จะกินไม่มากแต่ตัวไหนเดี๋ยวไม่อิ่มมาจากการกินอาหารนะก็จะกินอาหารเสริมซ้ำค่ะ สูตรนี้แพะกินแล้วสุขภาพดีน้ำหนักดีแข็งแรงปราศจากโรค แกบอกว่าคิดค้นขึ้นมาเองนำมาใช้แล้วก็ได้ผลก็เลยใช้มาตลอดนะคะนายกฤติพลก็บอกว่าปัจจุบันอาหารเสริมสำหรับแพะมีราคาสูงทำให้ผู้เลี้ยงแพะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่สูงจึงคิดค้นทำอาหารเสริมขึ้นมาเองตอนแรกก็ลองผิดลองถูกจนว่าถือว่าสูตรนี้ปรับปรุงดัดแปลงได้ลงตัวแล้วก็ใช้สูตรนี้เป็นอาหารเสริมสำหรับแพะมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าคนเราไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ลองคิดค้นแล้วว่านอกจากหญ้าทางปาล์มหรือว่าต้นข้าวโพดที่สามารถนำมาให้แพะกินได้อย่างอื่นที่แพะกินแล้วก็ปรับมาเป็นอาหารเสริมมีการเติมโปรตีนหรือสิ่งที่บำรุงแพะเข้าไปแพะก็จะแข็งแรงได้เหมือนกันนะคะอันนี้อยู่กับการศึกษาดัดแปลงสูตรของแต่ละคนค่ะเพราะว่าแพะนั้นไม่ใช่ว่ามียาให้กินก็จบนะคะเราต้องเอาใจใส่ตั้งใจไม่เฉพาะแพะนะคะแต่ว่าเรายึดอาชีพทำอะไรถ้าว่าเราตั้งใจใส่ใจในหน้าที่การงานเราก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ นั่นก็คืออาหารเสริมสำหรับแพะซึ่งก็เป็นสูตรพิเศษนะคะนั่นแหละอย่างที่บอกค่ะเดี๋ยวมาย้ำอีกครั้งนึงก็ได้นะคะก็เป็นอาหารเสริมที่ว่ามีส่วนผสมของกากมะพร้าวนะคะกากถั่วเหลืองค่ะแล้วก็มีนะคะโปรตีนสูงอยู่แล้วแล้วก็มีการผสมกับอาหารก้อนสำเร็จรูปด้วยค่ะแล้วก็เกลือนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะทีนี้แหละนะคะแผลของท่านก็จะสุขภาพดีน้ำหนักดีแข็งแรงแล้วก็ปราศจากโรคนะคะอันนี้เป็นสูตรที่ลงตัวค่ะนะคะของคุณนะคะเรียกว่าคุณลุงก็ได้ค่ะกฤติพลงะสงบนะคะซึ่งก็อยู่ที่หมู่ที่เซตำบลกำแพงอำเภอละงูสตูลนี่เองค่ะใครที่สนใจเลี้ยงแพะเอาไว้ก็ลองใช้สูตรนี้เลยแพะของท่านก็จะสมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะไปในเรื่องต่อไปค่ะพาไปชมบรรยากาศชิวๆกันบ้างนะคะพาไปนั่งตกปลากันดีว่านะคะฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนั่นบายใจเหลือเกินนี่เวลาได้นั่งว่างๆโดยการตกปลานะคะจะได้ไม่ได้ไม่สนใจแต่ว่าได้ในเรื่องของความสบายใจค่ะทำโดยใจรักใจชอบอะไรก็ดีไปหมดเลยนะคะไปแหล่กันดีว่าค่ะ มาแล่ในเรื่องราวของบรรยากาศชิวๆกันบ้างนะคะตกปลายามว่างค่ะในเรื่องของความชอบคนเรานี่ก็มีหลากหลายบางคนบอกว่าถ้าว่างแล้วต้องชอบเที่ยวนะคะบางคนชอบช้อปปิ้งบางคนชอบปลูกต้นไม้บางคนก็นะคะชอบเทจ้าอ่านหนังสืออยู่บ้านบางคนบอกว่านะคะได้แหละนั่งฟังเพลงก็สบายใจแล้วนะคะแต่ก็มีคนอีกจำนวนนึงค่ะที่เขาเลือกที่จะมีความสุขโดยการตกปลานะคะ เราเห็นว่าบางคนนั่งตกปลาได้เป็นวันๆพอว่าว่างปั๊บก็เตรียมเหยื่อพายเปล่าหิ้วทั้งเดินไปหาเทตกปลากันแล้วนะคะนั่นก็คือเวลาว่างๆค่ะเพราะว่าจะชอบการตกปลาเป็นชีวิตจิตใจบางคนก็ตกลิมลิงบางคนก็ตกเอาแถววัวผ่านบางคนก็ออกเล่ไปตกแล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหนนะคะอยู่ในความสะดวกค่ะคนที่ตกปลานี่ก็ถือว่าเป็นกีฬาสำหรับคนใจเย็นนะคะถ้าว่าใจร้อนแล้วจะมานั่งเฝ้าให้ปลากินเหยื่อไม่ได้แน่เลยค่ะยิ่งคนที่มีชีวิตนะคะเทวารีบรอยเยก็หมดสิทธิ์เลยทีเดียวค่ะเทจะทำการตกปลาได้นะคะ ทีมงานสตูลแชนแนลของเรามีโอกาสไปเทนอกน้ำหรือว่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาเรียบังซาตำบลฉลุง ช่วงนี้ถ้าว่าใครไปแหล่จะเห็นเลยว่าดอกบัวกำลังบานสะพรั่งเต็มบึงขนาดใหญ่นะคะถ้าว่าขับรถไปบริเวณริมทางก็จะพบว่ามีคนวัยผู้สูงอายุทางชายทางหญิงมานั่งตกปลากันค่ะแยกเป็นโขหญิงโขนึงชายโขนึงเราก็ไปสอบถามทีมหญิงก่อนนะคะแกบอกว่าเป็นคนปาเตะค่ะที่ว่าชื่นชอบการตกปลามากเมื่อวานนี้นะคะมาเที่ยวก็เห็นว่าตกปลาแล้วก็ได้ปลาตัวใหญ่เท่าค่ะประกอบกับว่าคนที่ชอบกีฬาประเภทนี้อยู่แล้วจึงได้มาตกเทนี้นะคะ แกชูป่าชนกับปลาและชนิดทวาตกได้ในวันนี้ค่ะเราไปนั่งคุยกับแกสักพักนึงแกบอกว่าการตกปลาต้องเป็นคนเทวามีใจรักแล้วก็ใจเย็นด้วยเพราะบางแห่งหนังฟ้าวอยู่ 1-2 ชั่วโมงถ้าว่าปลาไม่กินต้องยายทีบางวันก็ไม่ได้เลยแต่ว่าสำหรับแกนั้นตกมาตั้งแต่เช้าๆไม่เคยเทจะนะคะไม่มีนะคะไม่ได้ปลาอยู่ถือว่าได้มากหรือหน่อยเท่านั้นทุกวันนี้ถ้าว่าว่างปั๊บก็คว้าไม้ไผ่ห้าเยอะตกปลาทันทีส่วนฝ่ายชายก็เช่นกันนะคะจะเอาไม้ไผ่ผูกเจือกเอ็นกับขันแบตค่ะแกบอกว่าตรงนี้ปลาชุ่มฉะนั้นนะคะก็จะมานั่งตอกกันแถวนี้เป็นประจำค่ะเพราะถือว่าไม่ไกลบ้านด้วยการตกปลากับขันแบตไม้ไผ่นั้นถือว่าเป็นการพักผ่อนหย่อนใจสบายใจดีนะคะตอกกับเพื่อนก็ไม่ต้องแข่งกับใครค่ะแต่ว่าการตกปลาแบบนี้แนะนำว่าควรพาเพื่อนไปด้วยเพราะว่าคนแก่ๆเวลาขึ้นลงริมห้วยอาจจะหน้ามืดเป็นลมเล่นน้ำได้นะคะให้ดีต้องพาเพื่อนไปสักคนค่ะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองเพราะว่าคนแก่ตกน้ำตกท่าถ้าว่าไม่มีใครเห็นก็ลำบากนะคะเรียกว่าวันนี้เราพาไปแลกกิจกรรมของคนแก่ก็ว่าได้ค่ะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากินเนื้อหรือว่าไม่กินเนื้อค่ะแต่ว่าข้าวที่ว่าพวกเราลงไปทำนั้นนะคะกินเนื้ออย่างแน่นอนเลยเพราะเขาบอกว่าเทนั้นนะคะปลาจุกชุ่มค่ะแต่ว่านั่นแหละต้องใจเย็นค่ะใจร้อนไม่ได้เลยนะคะการตกปลาเราไม่รู้เหมือนกันว่าปลาจะมากินแบตตอนไหนนะคะจะต้องใจเย็นค่ะประมาณว่าต้องใจเรา ว่างๆนะคะ ไม่ใช่ว่าแคบๆนะคะ บางทีนั้นเพราะว่าไม่ได้ปลานั้นทำให้อารมณ์หงุดหงิดอารมณ์เสียได้ ไม่ต้องสนใจว่าได้ปลาหรือว่าไม่ได้ปลา แต่ว่าทำแล้วรู้สึกว่ามีความสุขค่ะ ได้นั่งพูดคุยกันด้วยนะคะ เวลาได้ปลาหรือเรียกว่าเหยื่อปลาขึ้นมานะ โอ้ย สนุกอย่างแรงเลยค่ะท่านผู้ชมคะ ก็ลองแลนะคะ ใครที่ว่ามีเวลาว่างๆค่ะ ก็ลองนึกแลว่าตรงไหนบ้างที่ว่าสามารถตกปลาได้นะคะ ก็ลองไปแลค่ะ เวลาได้ปลาแล้วมันสนุกสุดเหวี่ยงเลยนะคะ <laughs> เอาเลยค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆ บรรยากาศชิลๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยเราไม่มาแหลงตรงนี้นะคะ บางทีตรงที่ว่าคนมองผ่านมองผ่าน เราก็นำจุดนั้นค่ะนะคะ มาให้ได้รับชมกันตรงนี้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าเป็นเรื่องราวของนะคะ เป็นประเด็นได้ทั้งหมดเลยทีเดียวค่ะนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวของพี่น้องชาวสตูลทั้งสิ้นเลยค่ะ ในรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะคะ มาถึงในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ขออนุญาตเบรกกันสักครู่เดียวนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนั่น เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการเล่าข่าวชาวบ้านค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
สตูลแชนแนล ครบเครื่องเรื่องคนสตูล
จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดเล็กๆ ที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทย ติดฝั่งทะเลอันดามัน คำว่าสตูลมาจากภาษามลายูว่าสโตย แปลว่ากระท้อน ซึ่งในอดีตมีอยู่มากมาย อาชีพส่วนใหญ่ทำประมงและสวนยางพารา ดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกกาหลง สัญลักษณ์ประจำจังหวัดคือพระสมุทรเทวา ภายใต้คำขวัญ สตูล สงบ สะอาด ธรรมชาติบริสุทธิ์ จุดเด่นของสตูลคือความสามัคคีของคนทุกศาสนา ความสวยงามทางธรรมชาติของทะเล จนได้ขนานนามว่า ไข่มุกแห่งอันดามัน
วิวัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่ง การสื่อสารที่ไร้พรมแดนทำให้โลกแคบลง การใช้ภาษาผ่านเครื่องมือสื่อสารเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จากปากต่อปากผ่านจดหมาย ผ่านโทรศัพท์พื้นฐานและมือถือ จนกระทั่งถึงยุคของอินเทอร์เน็ต และดาวเทียม จุดนี้เองที่ทำให้ทางผู้บริหารของบริษัท IPM TV จำกัด ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารในระดับสูงสุดที่เข้าถึงผู้บริโภคในระดับท้องถิ่นอย่างครบถ้วน นั่นคือช่องทางทางการสื่อสารผ่านดาวเทียมในรูปแบบของจานส้ม IPM ครอบคลุมกว่า 100 ประเทศทั่วโลก
สตูลแชนแนลคือทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริง ที่ครอบคลุมทุกเรื่องราว ทั้งข่าวสาร ความเคลื่อนไหว เหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ประเพณี อาชีพ ศิลปะวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวของคนพื้นที่ในหลายแง่มุมที่น่าสนใจและคาดไม่ถึง เรายังเป็นสื่อกลางให้กับชาวบ้านได้แสดงออกความคิดเห็นอย่างเต็มที่ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสตูลให้ก้าวหน้าต่อไป
สตูลแชนแนลกระชับฉับไวเข้าใจคนท้องถิ่น หลากหลายทุกแง่มุมที่คุณไม่รู้ ตีแผ่ทุกเรื่องราว เข้าถึงครบทุกรสชาติของความเป็นจริง โดยทีมข่าวมืออาชีพ พร้อมหรือยังที่จะก้าวไปกับเรา เพราะคุณคือส่วนหนึ่งของสตูลแชนแนล สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
สตูลชาแนลทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริง ที่ครอบคลุมทุกเรื่องราว ข่าวสารความเคลื่อนไหว ข่าวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ข่าวประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรม ข่าวสังคม ข่าวประชาสัมพันธ์ และข่าวการท่องเที่ยว ทุกพื้นที่ทุกแง่มุมให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมได้รับรู้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมืองสตูล ติดตามทุกเรื่องราวได้ที่รายการ เล่าข่าวชาวบ้านทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม IPM TV จานส้ม ช่อง 229 ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ และรายการสรุปข่าวชาวบ้าน ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ สตูลแชนแนล ครบเครื่องเรื่องคนสตูล
เข้าถึงชุมชนของคนสตูลกับความเคลื่อนไหวในสตูลแชนแนล
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยติดฝั่งทะเลอันดามันคำว่าสตูลมาจากภาษามาลายูว่าสโตยแปลว่ากระท้อนซึ่งในอดีตมีอยู่มากมายอาชีพส่วนใหญ่ทำประมงและสวนยางพาราดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกกาหลงสัญลักษณ์ประจำจังหวัดคือพระสมุทรเทวา ภายใต้คำขวัญสตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์จุดเด่นของสตูลคือความสามัคคีของคนทุกศาสนาความสวยงามทางธรรมชาติของทะเลจนได้ขนานนามว่าไข่มุกแห่งอันดามัน
วิวัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งการสื่อสารที่ไร้พรมแดนทำให้โลกแคบลงการใช้ภาษาผ่านเครื่องมือสื่อสารเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จากปากต่อปากผ่านจดหมายผ่านโทรศัพท์พื้นฐานและมือถือจนกระทั่งถึงยุคของอินเทอร์เน็ต และดาวเทียม จุดนี้เองที่ทำให้ทางผู้บริหารของบริษัท IPM TV จำกัดได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารในระดับสูงสุดที่เข้าถึงผู้บริโภคในระดับท้องถิ่นอย่างครบถ้วนนั่นคือช่องทางทางการสื่อสารผ่านดาวเทียมในรูปแบบของจานส้ม IPM ครอบคลุมกว่า 100 ประเทศทั่วโลก
สตูลแชนแนลคือทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริงที่ครอบคลุมทุกเรื่องราวทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวของคนพื้นที่ในหลายแง่มุมที่น่าสนใจและคาดไม่ถึง เรายังเป็นสื่อกลางให้กับชาวบ้านได้แสดงออกความคิดเห็นอย่างเต็มที่ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสตูลให้ก้าวหน้าต่อไป
สตูลแชนแนล กระชับฉับไวเข้าใจคนท้องถิ่น หลากหลายทุกแง่มุมที่คุณไม่รู้ ตีแผ่ทุกเรื่องราว เข้าถึงครบทุกรสชาติของความเป็นจริง โดยทีมข่าวมืออาชีพ พร้อมหรือยังที่จะก้าวไปกับเรา เพราะคุณคือส่วนหนึ่งของสตูลแชนแนล สตูลแชนแนล ครบเครื่องเรื่องคนสตูล
สตูลแชนแนล ทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริง ที่ครอบคลุมทุกเรื่องราว ข่าวสารความเคลื่อนไหว ข่าวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ข่าวประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรม ข่าวสังคม ข่าวประชาสัมพันธ์ และข่าวการท่องเที่ยว ทุกพื้นที่ทุกแง่มุมให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมได้รับรู้ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมืองสตูล ติดตามทุกเรื่องราวได้ที่รายการ เล่าข่าวชาวบ้าน ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม IPM TV จานส้ม ช่อง 229 ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ และรายการสรุปข่าวชาวบ้าน ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ สตูลแชนแนล ครบเครื่องเรื่องคนสตูล